สวัสดีครับพบกับช่องเกษตรบ้านนาเช่นเคยนะครับ วันนี้มาดูฟักทองครับผม ปัญหาที่เกิดกับฟักทองลูก กำลังโตนะครับตอนนี้เริ่มมีปัญหาแล้วครับ ดูตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ เริ่มมีหนอนมีแมงมาแทะมากัดแล้วนะครับ ตอนแรกผมว่าจะไม่ฉีดยาหนอนแล้ว แต่ดูแล้ว ไม่ไหวครับ เริ่มมีหลายลูกแล้วครับ ดูต้นนี้ ตัวนี้ไม่มีครับ เรามาชมตัวใหญ่นี่มีไหม นี่ครับตัวใหญ่นี่เริ่มมีแล้วครับนี่ มีแมงมีหนอนมากัดแล้วครับ พวกนี้จะเป็นหนอนพวกแมลงวัน ที่ลงฟักทองครับตอนนี้ มาดูลูกนี้ ลูกนี้ยังไม่มีครับ เริ่มมีปัญหาเข้ามาแล้วครับตอนนี้ เราก็ทยอยแก้ไขกันไปทีละอย่างครับ มือใหม่ปลูกฟักทองครับแบบนี้แหละ โอ้ย ตรงนี้ก็สมบูรณ์อยู่ บางลูกครับที่มันกัด ลูกนี้ล่ะ ลูกนี้ สมบูรณ์อยู่ครับ ลูกเล็กก็ออกเยอะครับตอนนี้ ในลูกนี้เริ่มมีแล้วนี่ ตัวนี้เห็นชัดเลยครับ นี่ ปัญหา หลักกับ ชาวสวนฟักทองครับ ชมลูกต่อไปมีไหม